เจาะแนวคิดโลโก้บอลโลก 2026 ก่อนชมคลิป รบกวนกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เจาะแนวคิดโลโก้บอลโลก 2026 โลโก้ฟีฟ่าเวิลด์คัพในอนาคตทั้งหมด จะมีการออกแบบไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ โลโก้ฟุตบอลโลก 2026 อาจมีผลกับบอลโลกในปีต่อๆไป ในการพัฒนาที่ก้าวล้ำ ข้อมูลระบุว่าโลโก้ฟีฟ่าเวิลด์คัพในอนาคต จะมีแนวทางการออกแบบที่รวมเป็นหนึ่งโดยเริ่มตั้งแต่ฉบับปี 2026 และดำเนินการต่อไปหากการคาดเดาเป็นเรื่องจริง นั่นหมายถึงการละทิ้งรูปแบบโลโก้ก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญ และนำเข้าสู่ยุคใหม่ ภาษาการออกแบบยึดตราสัญลักษณ์ฟีฟ่าเวิลด์คัพในปี 2026 และหลังจากนั้น โลโก้ฟุตบอลโลกปี 2026 ที่จะใช้เป็นต้นแบบกับฟุตบอลโลกทุกรายการในอนาคต เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โลโก้ฟุตบอลโลกปี 2026 รวมรูปภาพของถ้วยรางวัลไว้ภายในเลขปีของทัวร์นาเมนต์ ตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่เผยแพร่โดยฟีฟ่า ภาษาการออกแบบที่เป็นนวัตกรรมจะยึดสัญลักษณ์ฟีฟ่าเวิลด์คัพสำหรับปี 2026 และหลังจากนั้น นี่อาจหมายความว่าโลโก้ฟุตบอลโลกทุกรายการตั้งแต่ปี 2030 จะมีถ้วยรางวัลจริง พร้อมปีที่อยู่ข้างหลัง โลโก้ฟุตบอลโลกปี 2026 ใหม่ ได้รับการปรับแต่งสำหรับเมืองเจ้าภาพแต่ละแห่งแล้ว ซึ่งแสดงถึงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมของโลโก้ ตามข้อมูลของฟีฟ่าภาษาการออกแบบใหม่ มีจุดมุ่งหมายเพื่อจับภาพเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศเจ้าภาพ ในขณะที่สร้างโครงสร้างแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักสำหรับรุ่นต่อๆไป ความเป็นไปได้ในการปรับแต่งว่า จะใส่โลโก้แต่ละอันด้วยองค์ประกอบที่เฉลิมฉลอง วัฒนธรรม มรดก และความโดดเด่นของประเทศเจ้าภาพ ทางสื่ออย่างฟุตตี้เฮดไลน์ได้เริ่มสร้างแนวคิดโลโก้สำหรับฟุตบอลโลกปี 2030 2034 และ 2038 แนวคิดฟุตบอลโลกปี 2030 ของเยอรมนี หากข่าวลือกลายเป็นเรื่องจริง ทิศทางใหม่นี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการสร้างแบรนด์ของการแข่งขันฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก การย้ายไปสู่ภาษาการออกแบบที่สอดคล้องกัน มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความรู้สึกต่อเนื่อง และความเชื่อมโยงระหว่างแต่ละรุ่น ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นตัวแทนทางวัฒนธรรมผ่านการใช้สี อันที่จริง ฟุตบอลโลกครั้งก่อนๆ มีรูปแบบการออกแบบที่คล่องตัวอยู่แล้ว รูปแบบการออกแบบนี้เหมือนกันสำหรับการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องหลายครั้ง เช่น 2014 2018 และ 2022 หรือ 1970 จนถึง 1990 แต่โลโก้ใหม่เป็นแนวทางที่คล่องตัวยิ่งขึ้น หากฟีฟ่าจะทำให้เกิดขึ้นจริง พวกเขาจะใช้ขั้นตอนเหมือนกับ NFL ด้วยโลโก้ซูเปอร์โบว์ซึ่งใช้การออกแบบที่คล่องตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รูปลักษณ์ที่คล่องตัวได้รับการปรับแต่งมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะคำวิจารณ์ของแฟนๆ นักออกแบบกราฟิกมาริโต โรดิเกสได้จินตนาการว่า รูปแบบตัวอักษรของโลโก้ฟีฟ่าเวิลด์คัพใหม่ทั้งหมด จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เราสร้างโลโก้แนวคิดของเรา โดยใช้แบบอักษรของเขาสำหรับตอนนี้ เราต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการ และรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยกเครื่องโลโก้ฟีฟ่าเวิลด์คัพหากการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นนี้บังเกิดผล มันจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของทัวร์นาเมนต์ไปอย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อนๆชอบดีไซน์ใหม่ของโลโก้ฟีฟ่าเวิลด์คัพหรือไม่บอกให้พวกเราทราบในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ